หุบเหวลี้ลับแห่งเสียงสะท้อน การครั้งหนึ่งณอาณาจักรรออันรุ่งเรืองแห่งชมพูทวีป มีกษัตริย์นามว่าภานุผู้ปกครองด้วยความยุติธรรมและเมตตา แต่ภายในใจของพระองค์กลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าๆจากการสูญเสียพระมเหสีอันเป็นที่รัก พระองค์ทรงเก็บตัวอยู่ในพระราชวัง ปล่อยให้ความมืดมิดเข้าครอบงำจิตใจ วันหนึ่ง นักบวชราผู้หนึ่งเดินทางมายังวังหลวง เล่าขานถึงหุบเหวลี้ลับที่ตั้งอยู่สุดขอบอาณาจักร ว่ากันว่าในทุกค่ำคืนหุบเหวแห่งนี้ จะสะท้อนเสียงของผู้ที่จากไป ทำให้ผู้ที่ยังอยู่ได้ยินเสียงของคนที่รักอีกครั้ง กษัตริย์ไพพนุสดับฟังด้วยความหวังริบหรี่ ตัดสินพระทัยออกเดินทางไปยังหุบเหวลี้ลับแห่งนั้น เพื่อหวังจะได้ยินสุนเสียงของพระมเหสีอีกครั้ง การเดินทางไปยังหุบเหวลี้ลับนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค ภูมิประเทศทุรกันดารและอันตรายจากสัตว์ร้ายนานาชนิด กษัตริย์ภานุและคณะเดินทางต้องเผชิญกับพายุทรายที่รุนแรง แม่น้ำที่เชี่ยวกราก และป่าทึบที่เต็มไปด้วยภยันตราย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความหวังอันแรงกล้า พระองค์ก็ทรงนำพานักเดินทางฝ่ายฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ในระหว่างการเดินทาง พระองค์ได้พบกับหญิงสาวชาวบ้านผู้หนึ่งนามว่าลักเสมี เธออาสาเป็นผู้นำทางไปยังหุบเหว โดยเล่าว่าเธอเคยได้ยินเสียงของบิดาที่ล่วงลับไปแล้ว จากหุบเหวนั้น ลักษมีเป็นหญิงสาวที่ฉลาดและกล้าหาญ เธอช่วยกษัตริย์ภานุและคณะเดินทางให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ ในที่สุดกษัตริย์ภานุและคณะเดินทางก็มาถึงหุบเหวลี้ลับ หุบเหวแห่งนี้ลึกและกว้างใหญ่ มองลงไปเบื้องล่างก็เห็นเพียงความมืดมิดน่าสะพรึงกลัว ลักษมีเตือนกษัตริย์ภานุว่าหุบเหวแห่งนี้มีพลังลึกลับ ผู้ที่เข้าไปในหุบเหวอาจไม่สามารถกลับออกมาได้ กษัตริย์ภานุทรงทราบดีถึงอันตราย แต่ความปรารถนาที่จะได้ยินสุนเสียงของพระมเหสีทำให้พระองค์ไม่หวาดหวั่น พระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อเข้าไปในหุบเหว ลักษมีพยายามห้ามปรามแต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะติดตามกษัตริย์ภานุเข้าไปในหุบเหวด้วย เมื่อกษัตริย์ภานุและลักษมีก้าวเข้าไปในหุบเหว ความเงียบสงัดก็เข้าปกคลุม พวกเขาทั้งสองเดินลึกไปในความมืดมิด ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เสียงลมหวีดหวิวคล้ายเสียงกระซิบดังแว่วมาเป็นระยะยะ กษัตริย์ภานุทรงรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง พวกเขาอยู่ตลอดเวลา ลักษมีเตือนกษัตริย์ภานุให้ระมัดระวังตัว เพราะหุบเหวแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับและอันตราย พวกเขาทั้งสองเดินไปตามทางเดินแคบๆ ที่คดเคี้ยวลดเลี้ยวลงไปในความลึกของหุบเหว ในขณะที่กษัตริย์พานและลักษมีเดินลึกลงไปในหุบเหว พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม เสียงนั้นคล้ายเสียงของคนที่พวกเขารู้จักเสียงของบิดา มารดาญาติสนิท มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว กษัตริย์ภานุทรงได้ยินเสียงของพระมเหสี เสียงนั้นหวานและไพเราะเหมือนเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ทรงตื้นตันใจจนน้ำตาไหลอาบแก้ม พระองค์ทรงพยายามที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสพระมเหสี แต่ก็คว้าได้เพียงอากาศธาตุ ลักษมีเตือนกษัตริย์ภานุว่า เสียงที่ได้ยินนั้นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา เมื่อกษัตริย์พานและลักษมีเดินลึกลงไปเรื่อยๆ พวกเขาก็พบกับถ้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำมีแท่นบูชาหินตั้งตระหง่านอยู่ บนแท่นบูชามีดอกไม้และเครื่องสักการะวางอยู่มากมาย ลักษมีบอกว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของเทพผู้รักษาหุบเหว เทพองค์นี้มีนามว่ายมทูต พระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กษัตริย์ภานุทรงรู้สึกถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ออกมาจากถ้ำแห่งนี้ พระองค์ทรงตระหนักว่าหุบเหวแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา ทันใดนั้นร่างของยมทูตก็เกิดขึ้นต่อหน้ากษัตริย์ภานุและลักษมี ยมทูตมีรูปร่างสูงใหญ่ผิวสีดำสนิท ดวงตาสีแดงก่ำ พระองค์ทรงสวมอาภรณ์สีดำและถือกระบองเป็นอาวุธ ยมทูตกล่าวด้วยน้ำเสียงก็กังวานว่า ผู้ใดบังอาจรบกวนความสงบของข้า กษัตริย์ภานุทรงคุกเข่าลงต่อหน้ายมทูตและกล่าวว่าข้าแต่ท่านยมทูต ข้ามาที่นี่เพื่อขอให้ท่านได้โปรดให้ข้าได้ยินสุญเสียงของพระมเหสีอีกครั้ง ยมทูตตอบว่าความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่อาจกลับคืนมาได้กษัตริย์ภานุทรงโต้แย้งว่า แต่หุบเหวแห่งนี้สะท้อนเสียงของผู้ตายกลับมา เหตุใดข้าจึงไม่อาจได้ยินเสียงของพระมเหสียมทูตกล่าวว่า หุบเหวแห่งนี้สะท้อนเสียงของผู้ที่มีกรรมผูกพันกับโลกมนุษย์ ผู้ที่ยังมีความปรารถนาหรือความห่วงใย กษัตริย์ภานุเข้าใจว่าพระมเหของพระองค์ได้ไปสู่สุคติแล้ว จึงไม่มีความผูกพันกับโลกมนุษย์อีกต่อไป กษัตริย์ภานุรงเศร้าโศกเสียใจที่ไม่ได้ยินเสียงของพระมเหสีอีกครั้ง แต่พระองค์ก็ทรงเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต พระองค์ทรงขอบคุณยมทูตที่ได้ชี้แนะ Actually พระองค์ทรงตัดสินใจที่จะกลับไปยังอาณาจักรของพระองค์ และปกครองประชาชนด้วยความยุติธรรมต่อไป ยมทูตกล่าวว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่ดี จงปกครองอาณาจักรของท่านด้วยความเมตตาจากนั้นยมทูตก็หายตัวไป กษัตริย์ภานุและลักษมีเดินทางกลับออกจากหุบเหว เมื่อพวกเขาขึ้นมาถึงปากหุบเหวแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมา กษัตริย์ภานุทรงรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ พระองค์ทรงทิ้งความโศกเศร้าไว้ในหุบเหว และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นลักษมีกล่าวว่า ท่านกษัตริย์ท่านได้เรียนรู้ถึงสัจธรรมของชีวิตแล้ว เมื่อกลับถึงวัง กษัตริย์ภานุเริ่มต้นปกครองอาณาจักรด้วยความยุติธรรมและเมตตา พระองค์ทรงให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้และสร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่อาณาจักร ประชาชนต่างรักใคร่และเคารพพระองค์ กษัตริย์ภานุทรงไม่เคยลืมพระมเหสีของพระองค์ แต่พระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและก้าวต่อไปในชีวิต พระองค์ทรงตระหนักว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีวันตาย กษัตริย์ภานุทรงแต่งตั้งลักษมีเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ พระองค์ทรงเห็นว่าลักษมีเป็นหญิงสาวที่ฉลาดและกล้าหาญ เธอมีความรู้และความสามารถมากมายที่จะช่วยพัฒนาอาณาจักร ลักษมีได้ช่วยเหลือพระองค์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักร กษัตริย์ภานุและลักษมีทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด และความสัมพันธ์ของเขาพวกเขาก็ค่อยพัฒนาไปสู่ความรัก ในที่สุดกษัตริย์พานก็ทรงขอแต่งงานกับลักษมี ลักษมีตอบตกลงด้วยความยินดี พวกเขาทั้งสองได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่ ประชาชนทั่วทั้งอาณาจักรต่างร่วมแสดงความยินดี กษัตริย์ภานุและลักษมีปกครองอาณาจักรร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ พวกเขานำพาความสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประชาชน และอาณาจักรของพวกเขาก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิม และแล้วหุบเหวลี้ลับแห่งเสียงสะท้อนก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่นั่น สุดขอบอาณาจักรในทุกค่ำคืน เสียงของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ยังคงดังก้องกังวานอยู่ภายในหุบเหว เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงความตายและความไม่แน่นอนของชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงความรักและความผูกพันที่ไม่มีวันตาย เรื่องราวของกษัตริย์ภานุ และหุบเหวลี้ลับแห่งเสียงสะท้อนถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้